สามนาทีชีวิตเปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณมาใน TikTok แล้วเจอเพื่อนที่ดี มิ้นจะบอกเลยว่าเพื่อนดีใน TikTok จะได้อะไรจากการมีเพื่อนบ้าง มิ้น TikTok ที วีวันนี้นะคะ มิ้นจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราเข้ามาใน TikTok เราต้องมีเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไม่ใช่แฟนทิปนะคะ แฟนทิปคืออะไร แฟนทิปก็คือเพื่อนที่แค่มาลงว่าเป็นเพื่อนคุณแต่ไม่เคยเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณเลย คุณไลฟ์สดเขาไม่เคยมากดหัวใจให้ คุณทำคลิปเขาก็ปัดคลิปคุณทิ้งเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนเพื่อนทิปนะ เพื่อนที่มีแค่ตัวเลขตัวหนังสือยอดวิว แต่ไม่มีการมาปฏิสัมพันธ์ แต่ถ้าเราอยากเล่น TikTok แบบมืออาชีพนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคุณอยู่กับ TikTok ทั้งวันนั่นแหละ คุณโพสต์คลิปก่อนโพสต์คลิปก็ไปดูของเพื่อนก่อน เราไปดูเพื่อนเราไปวิเคราะห์เพื่อนนั่นก็คือเราจะได้เพื่อนกลับมาใหม่นะ ถ้าคุณไปดูไลฟ์สดใคร แล้วไปเคาะหัวใจคอมเมนต์แชร์ให้เขาในไลฟ์สดด้วยนะคะ ที่สำคัญไปด้วยนะคะคุณส่งของขวัญให้เขาในไลฟ์สด เขาก็จะจดจำคุณได้ เนี่ยค่ะบ่อเกิดของการมีเพื่อนที่ดี มีคุณภาพนะคะได้มาจากตรงนี้ และการมีเพื่อนแบบนี้เยอะๆสะสมไปนะคะ คุณจะได้อะไรจากเขาเนาะคุณจะได้การสนับสนุนจากเขาแบบไม่แฟร์เลยนะคะเขาไม่จะไม่สนใจว่าคุณอ่ะจะทำคลิปดีไม่ดี แต่พอเขาเห็นคลิปคุณเข้ามา เขาก็จะดูจนจบ เพราะว่าเขารู้แล้วไงว่ากติกามารยาทใน TikTok เขาทำกันอย่างนี้ คือเข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามนะคะทุกคนเข้ามาใน TikTok แล้วเคาะใจไม่เป็น แสดงว่าคุณยังไม่เป็นมืออาชีพนะคุณสามารถมาเรียนกับคุณมิ้นได้เลย คุณมิ้นจะสอนทุกอย่างที่เป็นมืออาชีพ และทำให้ช่องคุณเติบโตได้เร็วมากๆนะไม่ใช่เร็วนะ เร็วมากๆนะก็คือเติบโต ภายในเวลา ห้าหก วันเนี่ยคุณสามารถขึ้นไลฟ์ได้เลย คุณสามารถทำคลิปแบบมืออาชีพเหมือนที่ลูกศิษย์หลายท่านที่เขามาเรียนนะ แล้วเขาก็เป็นมืออาชีพในเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นวันนี้การมีเพื่อนที่ดีสำคัญต่อการที่เราอ่ะจะเติบโตแล้วเขาจะมาเป็นลมใต้ปีก mastermind กันนะ เพราะการมีเพื่อนอ่ะเขาก็จะมาเห็นสิ่งที่เราทำแล้วเขาก็จะมากดหัวใจคอมเมนต์แชร์มันเหมือนกองทัพแรกอ่ะเวลาที่คุณทำคลิปออกไป เขาจะเป็นผู้สนับสนุนคุณตั้งแต่คลิปแรกที่คุณโพสต์ออกไป เขาจะมากดหัวใจคอมเมนต์แชร์คุณนะแต่นะถ้าคุณอ่ะอยากได้เพื่อนที่จริงใจแบบนี้ตลอดไป คุณต้องรักษาเพื่อนเก่าไว้ตลอด เพื่อนเก่าเขาเรียกว่าเพื่อนเก่าคือขุมทรัพย์ เพื่อนใหม่เป็นอัญมณีคำนี้หลายท่านไม่เข้าใจนะก็คือถ้าคุณมีเพื่อนเก่าที่เรารักกันเป็นเพื่อนแล้ว อย่าทอดทิ้งกัน คุณมิ้นถึงจะบอกตลอดเวลาว่าก่อนโพสต์คลิปทุกครั้งให้ไปดูคลิปเพื่อนเก่า สิบห้า คลิป เพื่อนใหม่